อิฐรุ่นนี้นะคะเป็น อิฐ A-Brick นะคะ สี Ivory ค่ะ ว่าสี Ivory นะคะ คือสีงาช้างนะคะ สีงาช้างเนี่ย ก็คือจะเป็นโทนสีขาวที่อมเหลืองนิดนึงนะคะ ซึ่ง จะทำให้ผนังนะคะ จะดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าตกแต่งด้วยสี Ivory นะคะ ซึ่งสี Ivory เองเนี่ยจะมีแบบทั้งแผ่นบางแบบนี้นะคะสำหรับใช้ปูนกาวปูตกแต่งผนังค่ะ และก็ยังมีแบบก้อนนะคะ แบบก้อนยกตัวอย่างนะคะ เช่นขนาดนี้ค่ะ แต่มีทั้งหมด หก ขนาดเลยนะคะ ตัวแบบก้อนเนี่ยสามารถที่จะก่อโชว์ได้ ก่อเป็นช่องลมก็ได้ หรือแม้กระทั่งนะคะ จะปูพื้นก็ได้ค่ะ แต่แนะนำปูพื้นภายในจะดีกว่า เพราะว่าโทนสีขาวนะคะ เขาค่อนข้างเปื้อนง่ายค่ะ สำหรับโทนสี Ivory นะคะ ก็ให้โทนการตกแต่งที่ดูมินิมอลนะคะ ดูสะอาดตาค่ะ และทำให้บ้านหรือสถานที่ของคุณดูสว่างสดใสนะคะ อิฐสี Ivory นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ทักหาเราได้เลยค่ะ อโยธยาค่ะ